สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ พบกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาเล่น Free Fire ในโหมดที่มีชื่อว่าวางระเบิดนะครับผมซึ่งเป็นโหมด ใหม่ที่มาออกมานานแล้วนะซึ่ง วิธีเล่นเป็นเล่นยังไงเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะผมโหมดวางระเบิดนี้ก็จะเป็นโหมดที่เราสามารถ เอาระเบิดไปวางจุด ไหนก็ได้จะมี2จุดก็คือจุด A กับจุด B แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ มีปืนให้เราเลือกด้วยนะครับผมเราสามารถเลือกปืนได้ ตามความชอบของ เราเลยนะครับผมนะระเบิดนี่ ต้องมีคนต้องได้คนเดียวนะครับผมนะ จังหวะนี้เจอคนนะผมยิงมัน วิธีชนะก็คือกู้ระเบิดของ ศัตรูมาหรือไม่ก็ ยิงตี้ศัตรูให้หมดตี้ให้ตายหมดตี้หรือไม่ก็ปล่อยให้ระเบิดของศัตรูมันระเบิดเองนะครับผมนะ เดี๋ยวนี้ช่วยเพื่อนก่อนนะครับผม แต่ถ้าเกิดเราเข้าใกล้ระเบิดของศัตรูนี่เราโดนระเบิดตายเลยนะ บอกไว้ก่อนนะครับผม วันนี้มันก็คล้ายกับทีมเดธแมทนั่นแหละแต่สิ่งที่เพิ่มเติมก็คือ ระเบิดนั่นเองเราสามารถเอาวางจุดไหนก็ได้ผมนะ ตัวนี้ตามล่ายิงมันกันหมด หมดตี้หรือยังเนี่ย เฮ้ยระเบิดเราของเราจะระเบิดเนี้ยแต่เราระวังไว้ก็คือ แต่ข้อระวังในหมวดนี้ก็คือ เราต้องระวังระเบิดของเราด้วยนะผมไม่งั้นศัตรูกู้ระเบิดของเราไปแน่หรือไม่ ถ้าแต่ต้องระวังด้วยถ้าระเบิดเราเนี่ย ระเบิดขึ้นมาและทำให้เราทีมแพ้ได้แต่มีข้อห้ามอีกข้อห้ามหนึ่งก็คือ สมมติว่าศัตรูเอาฝั่งนู้นน่ะเอาระเบิดวางไว้ในจุด A แต่เราจะเอาวางไว้ในจุด A ทำนี่คือสาเหตุที่ทำให้ทีมเราแพ้ได้เลยนะ ถ้าอยากชนะก็คือยิงศัตรูให้หมดตี้หรือไม่ก็กู้ระเบิดก่อนที่มันจะระเบิดนะฮะ จะเกมจะจบเร็วมากเลยถ้าเรากู้ระเบิดของเรามานะ จังหวะนี้ผมตายนะครับผม เดี๋ยวมาดูฝั่งของ แป๊ะเปี๊ยะก่อนนะโอ้โห โง่จังครับผม ผมนี่เจอที่โง่เนาะ สาเหตุที่เจอแรงโง่ๆเนี่ย เพราะว่าผู้เล่น มือใหม่เขาต้องการเล่น Free Fire ในหลายๆด่านไงเขาก็เลย ลองมาเล่นด่านอื่นบ้างเผื่อมันสนุกอะไรเงี้ยก็เลยนี่แหละเป็นชนวนที่ทำให้ทีมผมแพ้นะ ซากุระนี่แรงโหดเหมือนกันนะ แพทกินน้ำก่อนเลยนะนั่นน่ะ ตอนนี้เขาซากุระ FD ซากุระได้วางระเบิดเป็นที่เรียบร้อยจะมาดูกันว่ามีใครกู้ระเบิดของเราไปได้ไหมถ้ากู้ได้นี่ทีมเราแพ้แล้วนะ แต่ไม่เป็นไรเราเล่นได้แค่7ตาครับผมนะ ตอนนี้ก็รอบที่2อยู่นะครับผม ถ้าศัตรูนี่มากู้ระเบิดนี่เขาต้องยิงแน่ๆ ตาย ดังนั้น ทีมเราแพ้นะครับผมไม่ทันนะฮะ รอบนี้ทีมพวกเราแพ้ได้ฝั่งนู้นได้1กับแต้มนะครับผมนะ เขากำลังกู้ระเบิดอยู่แต่โชคยังดีนะ ที่สามารถถ้าเราทีมเราเนี่ยตายหมดสามารถแต่ไม่จบเกมศัตรูสามารถกู้ระเบิดกลับมาแล้วศัตรูก็จะเป็นฝ่ายชนะอย่างนี้ไปนะครับผม นะไม่ได้เล่นนานก็ฝีมือผมคงตกหน่อยนะ เอาละไม่เป็นไร เอาปืนพลาสมาบ้างนะ เห็นว่าช่วงนี้ปืนพลาสมามันก็ยิงได้ เลือดศัตรูลดทีละ32เลยใช่ปะ เดี๋ยวผมจะมาลองสาธิตปืนพลาสมากันนะ ปืนจากความเย็นนี้ไปความร้อนเลยแต่ถ้าเราอยู่ในจุดความร้อนนี้เราตายเลยนะ จังหวะนี้ทีมเราชนะแล้วนะครับผม สงสัยระเบิดศัตรูคงจะระเบิดขึ้นมานะ ก็ยังไงก็ไม่รู้นะเอา AN94 ดีกว่าเห็นว่ามี skin แรงๆด้วยนะแต่ไม่ได้ซื้อ skin มา ก็มาลองเล่นกันเห็นบอกว่า AN94 เนี่ยเมื่อก่อนนะ ยิงเดือดมากไม่โดนศัตรูสักเม็ดเลยอะ นานๆทีก็จะโดนน้อยมากแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ ก็คือ ถ้าเราแต่งของที่มันระดับเลเวลสูงมันจะโดนศัตรูได้บ้างนิดหน่อยนะ แต่ก็ไม่ถึงกับแรงเหมือนพวก AK อะไรเขามากนะ แต่ AK จะดีกว่าปืนนี้สักหน่อยนะครับผม ตอนนี้เกมเขาปรับให้แรงขึ้นเลยยิงให้ไม่ลั่นขึ้นนะครับผมยิงให้โดนศัตรูมากขึ้น ตัวนี้เพื่อเราล้มนะฮะ อยู่ไหนวะ อ๋อ ต้องชุบก่อนนะฮะ มา เสียดายจังไม่มียาด้วย ชนะนะครับผมนะ ระเบิดศัตรูแตกแล้วนะครับผม 3-1 แล้วนะตอนนี้ นี่ไม่แน่อาจจะเป็นเกมสุดท้ายก็ได้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เปลี่ยนเป็นปืนพลาสมาดีกว่านะ ลงไปลงครับผมจังหวะนี้ สามหนึ่งครับนอนหลับเลยนะครับผม ตายเป็นเรียบร้อยนะตายเป็นศพไปเรียบร้อย ตรงนี้ประตูก็ได้ ระเบิดนี้ ก็วะ สงสัยรอบนี้พวกนี้จะ มีคนลงมา ย่อยยับนะครับผม ใครเป็นผู้ชนะวะเนี่ย มีรอบหกนะครับผม โชคดีนะเรามีรอบหกอยู่นะครับผม ต่อไปจะเป็น M97 แล้วนะ ระเบิดมันต้องเป็นผมครอบครองไปแล้วอะครับ แต่วันนี้ครอบครองมัน เราจะไปจุด B กันนะครับผมเป็นจุด ที่เราควรเอาไปวางระเบิดนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปวางจุดบีเลยกันแล้วกัน จุดระเบิดเลยครับ ใครมาตั้งระเบิด กันวันนี้ จุดระเบิดแล้วนะครับ เราต้องรักษาระเบิดของเราไว้ เฮ้ยไม่ตายวะ เฮ้ยไม่ล้มวะ สวยตายครับ ว้าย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  มันโดนยิงนะ ตรงนี้เราปั๊มยาก่อนนะครับผม ไม่งั้นเราไม่รอดว้ายมีคนล้มโอ้โดน เป็นได้ เราชนะปะเนี่ย โอ้ผมทีมสองแล้วผมชนะนะครับผม จังหวะนี้คลิปนี้สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับผม